มาบอกดวงชาววันศุกร์ค่ะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณใน ห้า วันนี้ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ชาววันศุกร์คุณได้ไพ่สี่ดาบค่ะ คุณรู้จักปล่อยวางกับทุกปัญหาแล้วนะคะ แล้วคุณก็จะสบายใจ ไม่ ร้อนใจ ไม่หงุดหงิด ไม่เครียดอย่างเงี้ย คุณเข้าใจแล้ว ปัญหาอะไรแก้ไขได้ ก็แก้ไป ไอ้ที่แก้ไม่ได้ก็ปล่อยไว้ ไม่ต้องเก็บมาเป็นกังวล นี่คือคนรู้จักปล่อยวางกับทุกปัญหานะคะ คุณ มองปัญหา อย่างเข้าใจ และก็รู้ว่าจะอยู่ยังไงกับปัญหารอบตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน คุณได้ไพ่คิงไม้เท้า คุณเป็นคนเก่ง ขอให้คุณจงภูมิใจ สัญลักษณ์หน้าไพ่บอก การงานใดๆที่คุณทำ คุณมีความสามารถเป็นที่เลื่องลือมาก ชาววันศุกร์นะคะ บางคนอาจจะทำอาหารเก่ง ร้องเพลงเก่ง ทำงานต่างๆที่เป็น อะไรที่คุณเรียกว่าคุณทำ เขาได้ยินเขาล่ำลือ คุณก็จะมีชื่อเสียง ทุกคนจะบอกว่าคุณเก่งอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณทำงานบริษัท ทำงานราชการ คุณก็ได้ตำแหน่ง ผู้นำหัวหน้า ถ้าเป็นธุรกิจก็เจ้าของกิจการ คุณมีสติปัญญา มีความสามารถ ทำอะไรก็ดีก็เก่งนี่คือตัวคุณนะคะ ขอให้คุณภูมิใจ อยู่มาได้จนถึงวันนี้ แล้วก็ สิ่งที่คุณได้รับหรือมีผู้กล่าวถึงคุณ คุณเก่งจริงๆค่ะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนชาววันศุกร์ คุณได้ไพ่เด็กถือถ้วย ความรู้สึกที่คุณมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวาร เขาทำให้คุณชื่นใจค่ะวันนี้ เรียกว่าคุณได้รับความสุขจากคนอายุน้อย คนเป็นพ่อแม่ก็มีลูกหลานที่ดี ถ้าคุณ ทำการงานทำสิ่งใด เรียกว่าคุณชอบสิ่งนั้นแล้วล่ะ ด้านความรักคนโสดคุณก็กำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นกับใครสักคนและกำกำลังรักเขานะคะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ความรักก็ดีค่ะ อาจจะได้บุตร หรือได้ข่าวดีเกี่ยวกับบุตรอย่างนี้ค่ะ เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของชาววันศุกร์นะคะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน คุณได้ไพ่สิบถ้วย การรวมตัว ในหมู่คน ที่มีมิตรภาพที่ดีให้แก่กัน ชอบสิ่งเดียวกัน ทำอะไรเหมือนเหมือนกัน รวมตัวกันเพื่อความสุขเพื่อมิตรภาพ จะเป็นครอบครัว องค์กร สถานที่ที่มีคนเยอะๆ หรือใครบางคนวันนี้อาจจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกหลานบริวารอย่างนี้นะคะ พบเจอกัน แล้วก็ มีความสุขร่วมกัน สามสิบ พฤศจิกายนชาววันศุกร์ คุณได้ไพ่สองถ้วย ไพ่คู่รัก คู่หุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา สัญลักษณ์ถ้วยบอกถึงความรัก คนโสดจะได้พบคนถูกใจนะคะ ความรักไปกันได้ด้วยดี คนมีคู่ครองเรือน ก็เข้าอกเข้าใจกัน ไม่มีขัดใจ ไม่มีขัดแย้ง เธอพูดอะไรฉัน ก็ตามใจเธออย่างนี้นะคะ เป็นวันแห่งความรักที่คนมีคู่เข้าใจกัน รักกันค่ะ การงาน คู่ค้าคู่สัญญาก็ได้ คนที่ชอบอะไรเหมือนกัน พูดคุยตกลงกันได้ราบรื่น เป็นวันที่สมหวัง ของชาววันศุกร์อีกวันหนึ่ง พลังงานดีๆนะคะ แม่หมอนำมาเพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจ ในการใช้ชีวิตของทุกคนในทุกวันค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณกำลังใจที่ให้กัน กดไลค์ กดแชร์ ติชมมาได้นะคะ แม่หมอขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีค่ะ